รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาถึงนักร้องคนต่อไปของเรามีดีกรีเป็นถึงนางเอก วันนี้เธอจะมาตามหาพระเอกบนเวทีนี้ด้วยมาพบกับยูยี่ครับ
ค่ะชื่อยุยี่ธีรดานะคะ
พระเอกที่ยุยี่ตามหาคือใครครับ
พระเอกที่ตามหาอยู่นะคะก็คือพระเอกไชยา มิตรชัยค่ะ
นี่ยังไงมาตามหาพี่เอยังไงคะเคยเล่นด้วยกันไหม
เล่นค่ะเล่นคู่กัน
นาน
เอาเคยเหรอ
ปัจจุบันยังเล่นอยู่เลยครับน้องก็อยู่กับผมครับ
เหรอ เอาเหรอ
เขาแอบมาเนี่ย
เอไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์ไม่บอก
พี่เอเป็นไงบ้างคะอยู่ในวง
ก็จริงๆแล้วเวลาทำงานนะคะก็พี่เอก็เป็นคนจริงจังแล้วก็ดุเพราะว่าก็อยากจะให้ผลงานหน้าเวทีออกมาดีนะคะ ก็พอเลิกงานก็เป็นกันเองน่ารักนะคะก็ ไม่ถือตัว
เจ้าชู้ไหมมีคนฝากถามมา
เจ้าชู้เจ้าชู้เจ้าชู้ไหม
เอาจริงเลยเอาจริงเลยลูก
ก็มีบ้างแหละค่ะ
นี่ไง นี่ไง
พระเอกลิเกนะรถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจเมื่อก่อนไง
หันไปมองอะไรมึงหันไปมองอะไร
แต่ตอนนี้พี่เอเขาเป็นคนดีแล้วค่ะ
แล้วอันนี้เรื่องสำคัญมากเลยหัวหน้าวงเนี่ยอมเงินไหม อมเงินบ้างไหม
เขาเป็นคนชอบอมไหมคะ
ก็อมจนแก้มป่องเลยล่ะค่ะ เราเล่นไม่นะคะไม่พี่เอเป็นคนดีค่ะ
ให้ จะ จ่ายเงินค่าตัวดีไหม
ก็เท่าที่เล่นมาก็คือมีคณะพี่เอนี่ค่ะก็คือจ่ายดีที่สุด
เฮ้ย
นี
เธอลอง่ไปกุ้งสุธิราชไปกุ้งสุธิราชรู้ยัง เออโธ่คนเรา
พี่ลง เอง
นอกจากเล่นลิเกแล้วทำอะไรอีก
ตอนนี้ก็เป็น นิสิตนะคะเรียนปริญญาโทอยู่ค่ะ
โอ้เรียนเกี่ยวกับด้านไหนคะ
เรียนบริหารธุรกิจค่ะ
แล้วเปิดวงตัวเองยังลิเก
มีคณะตัวเองด้วยค่ะคณะยุยี่ธีรดาเนี่ยค่ะ
ยู่ยี่ธีรดาตอนกลางวันน่ะ
ใช่ค่ะ ตอนกลางวันก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของค่ะ
โอ้โห ขายอะไรบ้างขายอะไรบ้าง
ขายกระเป๋าค่ะกระเป๋าแฟชั่นอย่างเงี้ย
ขายกระเป๋าแฟชั่น
ใช่ค่ะ
ขยันและกตัญญูด้วยนะเขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คือแบบว่าหาเงินคนเดียวเลยครับในบ้าน
ทำไมทำงานเยอะขนาดนี้น้องยุยี่
ก็จริงๆที่ทำงานเยอะที่ไม่เกี่ยงงานแล้วก็ทำทุกอย่างก็คือว่า คุณแม่นะคะคุณแม่เป็นป่วยเป็นโรคไตค่ะ คือถึงขั้นต้องฟอกไต อาทิตย์ละ2 ครั้งถึง3 ครั้งเนี่ยค่ะก็อยากจะบอกคุณแม่ว่าที่ทำงานหนักทุกวันนี้นะคะก็หนูเต็มใจแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะลำบาก แต่ก็หนูมีท่านอยู่คนเดียวก็อยากจะดูแลท่านให้ดีที่สุดค่ะ
อยากเจอใครที่สุด4 คน
อยากเจอพี่ดาวค่ะ
โอ้โห
เขาร้องเป็นภาษาลิเกได้ไหมครับ
เขาเป็นลิเกเขาเล่นได้ดิ
ไม่อยากฟังเสียงลิเกเพราะ
อยากฟังเสียงลิเกเขาหน่อยเอาได้ให้ยุยี่ร้องลิเกให้ฟังนิดนึง
ส่งเสียง หวานหวาน ดังแวว ส่งเสียง เจือยเต็งแววจากใจ ขอวันทาง มาวอนไว้ พี่น้องอย่านาย นี่นา ด้วยความรัก และนับถือ ขอเสียง ปรบมือ ส่งมา
จะขอกล่าวอารัมพบทนะ เป็นเสียงสดๆจาก
โห หยุดเลยไอ้ดาวจอมโจรจัง โอ้ไอ้ดาวไอ้ ทุยหยุดร้องหยุดลำ และหยุดเต้น ให้น้องเขาโชว์กันบ้าง
เดี๋ยวนะลุงลง โพธาราม นั่นน้องคนงามเขายืนอยู่ อย่างนี้ต้องวัดกันระหว่างครู กับลูกศิษย์อย่างหนูเขาจะเลือกใคร
เอา
เขาเลือกลุงลง ก็กลายเป็นหมาเลย
ถึงจะเป็นหมา อยากบอกลุงลงฮะโพธารามว่า อย่างไรก็ว่ามา ไอ้ที่ผ่านมา ให้ผ่านไป แต่ว่าในหัวใจ ดวงนี้ จะไปคว้าคนเดียวมาให้ได้
ขอบคุณ ขอบคุณคุณตั๊กมากเพราะว่าดูแล้วก่อนยังไม่จบ
ลงดีกว่า
ลงเลย วันนี้เดี๋ยวพี่จะวางเงินไว้ให้น้องยุยี่ก่อน 5,000 บาท ต้องมาลุ้นกันนะครับวันนี้จะได้แข่งกับใครขอวงล้อแจ้งเกิดครับ หมุนเลยครับ
นางเอกลิเก
จ๋าเจอนางเอกลิเกเขาแล้วจ๋า
หนูกดปุ่มอีกทีได้ไหมลูก
ไม่ได้แล้วต้องมาถามกันว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนคะน้อง
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลย
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับแล้วจะเอาเพลงอะไรมาสู้กันครับ
วันนี้ก็จะมาร้องเพลงอายแสงนีออนค่ะ
อายแสงนีออนเลยนะครับในขณะที่จ๊ะจ๋าจะเอาเพลงอะไรมาสู้เขาครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นเรื่องของการร้องลิเกเนี่ยจะสู้ไม่ได้แน่นอน ขอเอาเพลงสตริงไปสู้ คือคนละแนวไปเลย
ตัดสินใจยากขึ้น
ตัดสินใจยากเพราะว่าถ้าเป็นแนวเดียวกันแพ้ ขอให้เหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห สองเพลงสองสไตล์จากสองสาวที่เลือกมาปะทะกันในวันนี้พูดเลยว่าสนุกแน่ไม่ว่าจะเป็นขอให้เหมือนเดิมจากคุณจ๊ะจ๋าแต่ก่อนอื่นไปพบกับอายแสงนีออนจากน้องยูยี่กันก่อนเลย
แสงนวลนวล ชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อนนี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแส ง พบชายชาญ ชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงและรู้มากแห่งเพลิดเพลินเพลอจิตไม่คิดระแวง สุดท้ายมาเจอสีแสงห้องตกแต่ง โรงแรม กลายเป็น แมงเมาโง่เง่าทั่วไป ที่เห็น แสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแช่ม แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่ม ทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย ลบหายฉันนอนคอยคอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนแววา เหนื่อยหน่ายเจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อายแสง นีออน
เอาละสิ เอาละสิ นึกว่าจะมาแนวลิเก มาลูกทุ่งแท้เลย
จริงๆอ่ะยูยี่เนี่ยนะครับเขามีพื้นฐานร้องที่ดีมาอยู่แล้ว เคยบอกกับเขาบอกว่ายูยี่ถ้าเผื่อว่าร้องเพลงเนี่ย ต้องแบ่งให้ออกนะว่าลิเกกับลูกทุ่งต้องแยกให้ออก แล้วก็กลัวมากเลยวันนี้กลัวว่าที่จะเป็นรอเรือจะขึ้น
ขึ้นจมูก
ขึ้นจมูกแล้วก็จะปัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีเลยเรียบกริบเลยครับแล้วก็น้ำหนักดี วันนี้ถ้าจะมีอยู่บ้างก็อาจจะเป็นเรื่องของกำลังเท่านั้นเองเพราะว่าเราเคยเห็นเขามีพลังมากกว่านี้
อาจจะพักผ่อนน้อยเนาะแบบว่ามันก็เลย
หนาว
จริง
ป่ะสตูหนาว
ก็วันนี้พี่ถือว่าน้องทำได้ดีนะ
ครับ
แต่เกณฑ์ที่บอกอ่ะอาจจะพักผ่อนน้อยมันก็เลยแบบว่าหายใจบ่อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยแบบบางทีแบบว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้ไม่น่าหายใจไปหายใจ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าชุดสวยจริง เซ ไอเซเขาร้องไงวะเขาร้องไงวะเขาร้องไงวะ แต่ถ้าเกิดเขาแสงนวลนวลชวนให้คนข้าง คายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่น้องมันนิ่งไปด้วยชุดมันสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น
อ๋ออย่าให้ออกท่าทางมากกว่านี้
มันไม่เป็นไรนี่ชุดอย่างนี้แล้วมือไปท่าไปหรือเดิน ไปมันก็ได้นะ
พาไปเที่ยวดู แสงและ มาแข่งเพลิดเพลินเพลอจิตไม่คิดระแวง เดินลำบากค่ะ <laughs> ส้นสูง เกรงว่าเดี๋ยวถ้าเดินไปร้องไปเดี๋ยวหน้าขมำอายเขาเปล่าๆค่ะ
อ๋อก็เป็นการระวังไปโอเคเนาะอันนี้น้องไม่ผิดโอเคโอเคตามนั้นตามนั้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแข่งกระจ๋าหนูชนะแน่นอน
โอ้โห
แสงนวลนวล
โดนสบประมาทขนาดนี้เห็นที่คุณจ้าจ๋าต้องสู้ตายอย่างเดียวแล้วช่วงหน้ามาพบกับขอให้เหมือนเดิมในแบบฉบับของคุณจ้าจ๋าพริมรตาสักครู่เดียว